โลโลโล สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์นะครับ เดี๋ยววันนี้มาพูดถึงรายชื่อวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับที่จะลงสนามทำการแข่งขันในวอลเลย์บอล VNL สองพันยี่สิบสี่ รอบ final ที่กรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้ล่าสุดเลยทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยก็ได้มีการประกาศรายชื่อนักกีฬาทั้ง สิบสี่ คนออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะที่จะลงเล่นในศึก VNL รอบ final ที่เราจะเป็นเจ้าภาพในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม มิถุนายนนี้นะครับผมก็มีใครกันบ้างเดี๋ยวไปไล่เรียงกันเลยก็แล้วกันนะครับผมในสัปดาห์นี้ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นกันนิดหน่อยนะครับไม่ได้เปลี่ยนเยอะนะครับผมจากในสัปดาห์ที่เราไปที่ฮ่องกงเนี่ยเราส่งรายชื่อนักกีฬาทั้งหมด สิบหก คน แล้วก็มี สอง คนที่เป็นตัวสำรองนะฮะแล้วก็สามารถสลับสับเปลี่ยนลงเล่นได้ในแต่ละเกมแต่กลายเป็นว่าพอกลับมาเล่นในบ้านปุ๊บเนี่ยเราไม่ใช้สูตรนั้นนะฮะเราก็คือส่ง สิบสี่ คนไปเลยนะไม่ได้ตัดชื่อให้มันเหลือ สิบหก คนหรือ สิบแปด คนอะไรเงี้ยตามระเบียบของการแข่งขันนะฮะก็คือเราก็ใช้แค่ สิบสี่ คนนี้ไปเลยนะครับล้วนๆเลยนะอ่ะเดี๋ยวไปไล่เรียงดูกันว่ามีใครกันบ้างนะครับมือเซตสองคนเหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือพรพันธ์เกิดป่าแล้วก็ณัฐนิชาใจแสนนะครับส่วนน้องเนยกนกพรแสงทองมือเซตจากทีม ยู ยี่สิบ นะฮะก็ปล่อยให้น้องลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมในชุด ยู ยี่สิบ กันก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวช่วงสิ้นเดือนเนี่ยทีม ยู ยี่สิบ จะเดินทางไปแข่งขันวอลเลย์บอล ยู ยี่สิบ ชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศจีนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้เวลาน้องในการไปร่วมฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมด้วยรวมไปถึงตอนนี้พรพันธ์ก็เริ่มที่จะหายดีแล้วก็ให้พรพันธ์กลายเป็นมือเซตหลักของรายการนี้แทนเลยนะครับผมส่วนหัวเสามี ห้า คนเหมือนเดิมนะครับวิภาวีสีทองดลพรสินโพอัชรพรคงยศชัชจุออนโมกศรีแล้วก็ที่เปลี่ยนเพิ่มเข้ามานั่นก็คือกติกาแก้วพินนะครับหลังจากที่น้องดาวเนี่ยมีชื่อลงสนามแข่งขันใน สัปดาห์ที่สองที่มาเก๊านะแต่ว่าสัปดาห์ที่สามไม่มีชื่อในรอบ final ได้กลับมามีชื่อลงสนามแข่งขันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขณะเดียวกันบอลเร็วก็มีสามคนเหมือนเดิมนะครับทัดดาวนึกแจ้งหัตถยาบำรุงสุขแล้วก็น้องไก่วิมลรัตนพันธ์นะครับตำแหน่งบีหลังสองคนเช่นเดิมนะครับพิมพิชยากกรำแล้วก็ธนชาสุขสดแล้วก็ตัวรับอิสระมีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับปิยนุชแป้นน้อยเป็นตัวหลักแล้วก็อีกคนก็คือสุภัตราไพโรจน์ที่ลงสนามแข่งขันในสัปดาห์แรกที่บราซิลนะสัปดาห์ที่สองที่มาเก๊าแล้วก็สัปดาห์ที่สามที่ฮ่องกงไม่มีชื่อก็กลับมามีชื่อในรอบ final นะครับส่วนทีมงานผู้ฝึกสอนนะครับก็ยังมีพี่แชมป์สมชายดอยพยศเป็นผู้จัดการทีมแล้วก็โค้ชยะนาวากาศโทณัฐพลศรีสมุทรนานะครับเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับรวมไปถึงทีมงานด้วยนะครับทั้งวิรวัฒน์อภิญญาพงศ์วรรณาบัวแก้วแล้วก็ธีรศักดิ์นาคประสงค์เป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนทั้งหมดเลยนะครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันในวอลเลย์บอล VNL สองพันยี่สิบสี่ รอบ final นะครับทีมชาติไทยของเราจะลงสนามพบกับบราซิลในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนวันพรุ่งนี้นะครับเกมในรอบก่อนรองชนะเลิศเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นเกมที่พลาดไม่ได้ทีเดียวนะครับส่วนเกมอีกคู่หนึ่งจะเล่นก่อนนะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจีนพบกับญี่ปุ่นนะครับผมเป็นคู่รอบก่อนรองชนะเลิศนะส่วนในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาอิตาลีจะพบกับสหรัฐอเมริกาแล้วก็เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับโปแลนด์พบกับตุรกีนั่นเองนะครับนี่คือรายชื่อทั้งหมดนะครับของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในการแข่งขัน VNL สองพันยี่สิบสี่ ในรอบ final นะครับผมติดตามเชียร์ให้กำลังใจนักตบสาวไทยของเรากันได้ในสนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะครับแล้วก็ติดตามชมการถ่ายทอดสดกันได้ทางช่อง เจ็ด เอช ดี แล้วก็ทาง Volleyball World dot ที วี ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะฮะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเล้าวอลเลย์ของเราด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ